สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านนะครับ อันนี้เป็นตลาดที่บ้านผมเองนะครับ อีสานตอนใต้ ห่างจากประเทศลาวก็บ่ไกลหรอกครับตลาด ประมาณ ห่างจากประเทศลาวประมาณสามสิบกว่าโลครับ สามสิบห้าโลประมาณนี้แหละ นี่ก็เป็นตลาดแบบบ้านบ้านเราล่ะครับ แต่ว่าเป็นตลาดใหญ่แหน่จักหน่อย เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งตลาดข้างทาง นี่ครับก็เป็นพวกปลารสอาหารแบบพื้นบ้านอีสานบ้านเรา เพิ่นก็มาขายของช่วงเช้าเช้านะครับ เป็นตลาดเช้า ก็มีของสินค้ามากมายนะครับ เป็นอาหารสด อาหารแห้งมีหมด
เอ่อ
อันนี้ซื้อไปขายต่อก็ได้นะครับ อันนี้เป็นปลาน้ำมูลครับนี่ เป็นปลาน้ำมูลปลาสังขวาส นี่หอมแดงทางศรีสะเกษเพิ่นก็เอามาขายนำ เพราะว่าศรีสะเกษกับอุบลบ่ไกลกันนะครับ ติดกัน เป็นจังหวัดที่ว่าติดกัน นี่นะครับก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องครับ ผู้ใดผ่านมาเห็นตลาด ตลาดแบบพื้นบ้านของเราทางอีสานบ้านเรานี่ ก็เลยเอามาแชร์พี่แชร์น้อง ให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนะครับ อ่า หลายหลายภาคนะครับอาจจะคล้ายคล้ายกันเนาะตลาด แต่ว่าวิถีการใช้ชีวิตก็
อ๋อ
ทำนองคล้ายคล้ายกัน นี่ครับก็เป็นเห็ด
เดี๋ยว
เห็ดฟางเห็ดฟางเพิ่น
ขากลับนะครับเดี๋ยวมาซื้อ
ยายเพิ่นเฮ็ดเองนะครับนี่ เห็ดฟางเพิ่นเอามาขาย เห็ดบด เห็ดบด เห็ดขอนขาวบ้านเรานี่ครับ
เอื้อยพอดีไปเรื่อยๆมื้อละซาวดีแล้วล่ะ
นี่เป็นตลาดข้างทางครับ ก่อน
เอาเฮ็ดบ่จ้าแตงโมใหญ่ๆบ่จ้า
ก่อนอ่า ถ้าเป็นด้านขวามือผมนี่จะเป็นตลาดใหญ่นะครับ
กุ้งสดๆจ้าคุณพี่
เดี๋ยวรอกลับมานะครับ
ตลาดใหญ่แต่ว่านี่เป็นตลาดน้อย เพิ่นสิขายของนำช่วงเช้าเช้าครับ
กุ้งหน้า
กุ้งกุ้งฝอย
ประมาณสิบโมงเช้านี่ตลาดมันจะเริ่มวาย
กุ้งงาม
อุ้ย เบิ่ง มาเบิ่งกุ้งครับพี่น้อง
ใหญ่ไปหาใส่ไข่
กุ้งเพิ่นมาจากสดสดเลยครับ
นี่ตัวตัวไกล
มาก้อยเนาะ ผมว่ามาก้อยมันสิแซ่บ
ๆกุ้งบาน
แล้วกุ้งหัวขาวขาวหัวใสใส ยายเพิ่นขายบ่แพงนะครับ ถ้วยละยี่สิบบาทว่าซั้นก็พอ พอซื้อนำเพิ่นอยู่ครับ นี่เดี๋ยวผมจะพาย่างไปฮอดพู้นล่ะครับ ทางสุดทางไปทางพู้นเลย ขวามือซ้ายมือมีหมดซุอย่างครับ นี่ครับเหล่มาพี่น้องเหล่มาครับ มาเบิ่งมาชมนำกัน เป็นตาออนซอนเพิ่น โอ้ย พู้นน่ะครับ ปูปลานาน้ำ โอ้ ออนซอนออนซอนอีหลีครับพี่น้อง นี่ล่ะบ้านเราทางอีสานบ่อึดอยากอึดกินนะครับ ปูปลานาน้ำ กบเขียดพวกนี้ครับ ปลาลงปลาไหลก็มี ก็คือเพิ่นก็เลี้ยงขายแหน่ ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ ธรรมชาติเราก็ปล่อย ปล่อยแล้วก็มาสูบตามช่วงกาลเวลามันนะครับ นี่ครับกบ ตอนนี้กบเลี้ยงนะครับพี่น้อง นี่ปลาข่อ ปลาข่อปลาช่อน ถ้าเป็นภาษากลางก็เรียกว่าปลาช่อน โลละแพงเหมือนกันนะครับ โลละร้อยสี่สิบบาท ไม่แตกต่างกับเมืองกรุงนะครับ นี่ปลาข่อตัวใหญ่ใหญ่ สุดทางหมดครับเป็นตลาดหมดเลย เป็นการซื้อขายแบบอีสานบ้านเรา มีสินค้ามากมายหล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 ายไอ้หมู่บ้านนะครับ เอามาขายมาแลกเปลี่ยนสินค้ากัน ช่วงนี้เศรษฐกิจก็บ่ค่อยดีปานใดแต่ว่าก็พออยู่ได้พออยู่พอกิน ถ้าเหลือก็เอากลับบ้านเราเฮ็ดให้ลูกให้หลานกินในครอบครัวของเรานะครับ เบิ่งยายเพิ่นขายของ นั่งขายแบบสไตล์แบบสำบายสำบาย โอ้ย เห็นแล้วก็ออนซอนนำอีหลีครับพี่น้อง ผมก็ โอ้โฮ นานนานเทื่อครับได้มาย่าง พอดีกลับมาบ้านครับ กลับมาบ้านก็เลยมาแวะเบิ่งตลาด สมัยก่อนผมเป็นเด็กน้อยก็บ่ได้เคยหลายปานนี้หรอกครับ แต่มาเบิ่ง โอ้โฮ มันก็เริ่มขยับขยายกันหลาย นี่ครับ เข้ามาเบิ่งด้าน ด้านขวามือเหมือนเดิมครับพู้นน่ะ ปูปลานาน้ำเพิ่นหลาย เพิ่นได้ใส่ออกซิเจน อ่า เพราะมันเป็นปลากระชังนำครับ พวกปลานิลมันเป็นปลากระชัง ใส่ออกซิเจนช่วยมันแหน่จักหน่อย พู้นปลามีแต่ไซส์งามงามครับ โอ้ ออนซอน ออนซอนอีหลีครับ นี่หอย หอยจูบ หอยขมบ้านเรา โอ้ ออนซอนอีหลีครับ บ่อึดกินครับ มาภาคอีสานบ่อึด บ่อึดกิน บ่แตกต่างกันทุกทุกภาค หาอยู่หากินคือกัน หาได้ก็มาขายครับ นี่ผักงามงาม มีขายตลอดปี อ่า เดี๋ยวมาย่างเบิ่งนำกันครับ นี่ นี่ก็เป็นผลไม้ก็มีนำเข้าจากต่างประเทศนำ เพิ่นเอามาขาย ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่ โอ้ จักแม่นหาอยู่หากินยากนะครับพี่น้อง ซุมื้อนี้ก็พัฒนาเนี่ยเนี่ยไอ้ตาลครับ ตาลเจ้าแรกที่ผมสังเกตดูหลายหลายร้าน พึ่งมาเห็นว่าเจ้านี้เอาตาลมาจั่งใดบุนี่ โอ้ แต่ว่าร้านอื่นเพิ่นก็บ่มีครับ มีเจ้าเดียว ช่วงนี้ตาลกำลังออกเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็อาจจะหายากจักหน่อยนะครับ นี่พระเพิ่นมาบิณฑบาตในช่วงเช้าเช้า สาธุ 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 เดี๋ยวไปเดินไปเรื่อยๆไปชมนำกันครับ บางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ตลาดแบบว่าเขามีการซื้อขายแบบ แบบบ้านๆแบบธรรมชาติบ้านเรานะครับ บรรยากาศมันก็ดี อากาศสดชื่นตอนเช้าๆนะครับ ก็มีพ่อค้าแม่ค้าเยอะๆหลายท่านนะครับมาขายของ นี่ครับ อย่างเช่นไก่ย่างนี่ครับ ไก่ย่างสดๆใหม่ๆนะครับ เป็นไก่ ไก่สายพันธุ์เหลืองนะครับ ถ้าไก่สายพันธุ์เหลืองนี่มันเอามาย่างมันจะ
ไหนเนาะค่ะ
มีรสชาติที่ว่าดีนะ
เนื้อครับผม
มีเนื้อมีปลาจ้ะ
นี่ครับเนื้อวัว
ครับ
เนื้อวัวโลละสองร้อยยี่สิบบาท เมื่อก่อนนี่โลละสามร้อยสามสิบ ตอนนี้เนื้อวัว
เดี๋ยวแวะมาซื้อเลยครับ
ราคาลดลงมาเยอะนะครับ เนื่องจากว่า อ่า การซื้อขายของระหว่างประเทศเรานี่ พวกเนื้อวัวเนื้อควายเพิ่นก็ ทั้งเวียดนามทั้งจีนมันก็บ่ค่อยสั่งเข้านะครับ
อ๋อครับ
มันก็เลยเกิดปัญหาราคาวัวเราก็เลยตก
อืม ครับผม
ผมเลี้ยงไว้ ผมซื้อมาตัวละสองหมื่น
ครับ
ตอนนี้เขาให้อยู่แปดพันครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ขายมันหรอก เอาไว้เลี้ยงไว้เอาลูก ให้มันออกลูกก็เลี้ยงไปเรื่อยเรื่อย เพราะว่าทางบ้านก็มีพื้นที่พอได้ ไอ้ ปล่อยวัวปล่อยควายเลี้ยงอยู่นะครับ อ่ะ พี่น้องกลับมาตลาดคือเก่าเนาะ เว้าแล้วก็ โอ้ย ไปพู้นน่ะ ไปทางพู้นแล้วล่ะ ครับ เบิ่งผัก นี่ครับ ผักติ้ว
ดอกผักติ้ว
ผักติ้วเพิ่นว่าเอามาซุปว่าซั้น
อ๋อ
โอ้ ออนซอนของเพิ่นนี่ เป็นผักธรรมชาติ เป็น เพิ่นเก็บมาจากในสวนในป่าเนาะ นี่ครับเขียดแห้ง เขียดบ่ได้เลี้ยงนะครับ หาตามทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นก็มาขายกัน ครับ หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้สดสดครับ ผักก็สดสด มะเขือ ตะไคร้ ใบมะกรูด ผักกะแยง เนี่ยของโปรดเลยครับของจังหวัดอุบล ผักกะแยงครับพี่น้อง ผักกะแยงแกงใส่หน่อไม้นี่ โอ้โห เพิ่นว่าเข้าคักกัน เข้ากันปานหยังพู้นน่ะ นี่ครับสินค้าแบบ อ่า มันหลากหลายจริงจริง หลากหลาย หลายอย่าง หลายชนิดนะครับ สดสดจากสวน สดสดจากบ่อนะครับ อันนี้ปลาแห้ง บางจังหวัด บางอำเภอเนี่ยเขาจะทำเป็นสินค้าโอท็อป
โอ้ หอมหัวใหญ่คัก <chuckles>
โอ้ย โห เบิ่งหอมครับ นี่หอมแดงจากศรีสะเกษ
อ๋อ หอมศรีสะเกษ
โลจักบาทล่ะนะ บ่ขายบ่แพงพู้นน่ะ
โอ้ เนาะ
ครับมาเบิ่ง ฟักทองผลไม้นี่ มีทุกอย่างครับ อีสานเราไม่แล้งครับพี่น้อง ไม่แล้ง หาอยู่หากินได้สบายสบายเลย หมดยุคหมดสมัย สมัยซุมื้อนี้เพิ่นเฮ็ดไว้ให้ดีหลายครับ แหล่งอุ น้ำอุดมสมบูรณ์ ถ้าเป็นทางบ้านนี่อำเภอพิบูลมังสาหารนี่ถ้าเป็น มันติดกับไอ้อำเภอสิรินธรจะเป็นเขื่อนครับ เป็นเขื่อนใหญ่ เขื่อนสิรินธร แล้วก็ถ้าเป็นอำเภอพิบูลเนี่ยก็จะติดแม่น้ำมูลนะครับ แม่น้ำมูลจะมีน้ำไหลตลอดทั้งปีนะครับ นี่เป็นตลาดด้านในนะครับ ตลาดด้านใน อันนี้แม่ค้าเพิ่นก็เริ่มทยอยออกมาเปิด
ครับผมเดี๋ยวกลับมาเอา
ร้านเพิ่นแล้วล่ะ นี่ครับ โอ้ เพิ่นนี่ครับ แต่แม่นซอนเพิ่นหลาย อันนี้กบก็กบเลี้ยงคือกันล่ะครับ กบเลี้ยงเพิ่น ก็ขอบคุณหลายหลายเด้อครับ ผู้ใดที่เข้ามาเยี่ยมชม มาทักทาย ขอบคุณที่ดูคลิป ขอบคุณที่แวะมารับชม ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะครับ ก็เลยเอาคลิปที่ของ ของบ้านผมเองนะครับ เลยมาแชร์ว่าวิธีการ การเป็นอยู่ การอยู่การกินของพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเป็นจั่งใด ตลาดนี้เป็นตลาดใหญ่นะครับ ตลาดใหญ่มากเลย ตลาดอำเภอพิบูลมังสาหารครับ ตลาดใหญ่ นี่ขนมนมเนยครับ อยู่ในด้าน อันนี้ผมพาย่างเข้ามาด้านในนะครับ ถ้าเป็นด้านซ้ายมือผมนี่จะกว้างมากเลย อันนี้ยายเพิ่นขายของ เดี๋ยวกลับมาค่อยผมค่อยมาอุดหนุนเพิ่น อุดหนุนช่วยยายจักหน่อย ปูเสื่อปูผ้า อันนี้เป็นหนังควายนะครับ หนังควายที่ยายมันวางขายไว้ ถ้าเป็นด้านซ้ายผมนี่จะเป็นตลาดย่างไปอีกประมาณ ประมาณเป็นร้อยเมตรพู้นล่ะครับ จั่งสิสุดอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้เป็นปลาแม่น้ำมูลครับ ปลาแม่น้ำมูล ปลากระชัง เพิ่นเลี้ยงในกระชังใส่น้ำมูลนะครับ ขายก็โลละเจ็ดสิบบาทครับ โลละเจ็ดสิบบาท นี่ก็จะเดินออกมาด้านนอกตัวที่ผมพาเข้ามารอบแรกครับ ผักสดๆครับ ผักสดๆ ผักสวยๆ เนี่ยสลัดนะครับ สลัดหอมแดง หอมแดงนี่ก็เป็นมาจากศรีสะเกษนะครับ ศรีสะเกษเป็นหอมแดงที่ว่าหัวสวย กระเทียมหอมแดงเราขึ้นชื่อของจังหวัดศรีสะเกษอยู่แล้วนะครับ ติดกันใกล้ๆกันเวลาผมกลับบ้านผมก็จะแวะซื้อ นี่ก็เป็นปลาแม่น้ำมูลครับ ปลาสดๆนี่ครับ เนี่ยหนังควาย ถุงละห้าสิบบาทนะครับ ไม่แพงครับ ถ้าคนคนไหนชอบก็แวะมาได้นะครับ แวะซื้อ นี่ปลารสครับพี่น้อง ปลารส ปลารสปลาแห้ง ปลารสนี่ก็ราคาก็พอพอเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ก็แพงอยู่ นี่ครับดันออกมาด้านนอกเหมือนเดิมนะครับ
ยี่สิบบาทพู้นน่ะบักหลายหนึ่ง โอ้ย
มาเบิ่งป้าเพิ่นขายกุ้ง
อีกสิบบาทมึงเทื่อน้องเมียสิกินนำ
ถ้วยจักบาทน้อนี่นะ ถ้วยละยี่สิบบาทว่าซั่น ยี่สิบบาท มันพอกินอยู่บ่ครับ เอาถ้วยหนึ่งนะ มันเพิ่มขึ้นอีก สองถ้วยพอดีนะครับ จะพอกิน นี่ครับเพิ่นซื้อของแล้วเพิ่นก็จะพากันกลับ บัดนี้ก็นั่งรถสามล้อแหล้วครับบัดนี้ สามล้อบ้านผมเด้อ เพิ่น โอ้โฮ แต่สมัยผมเป็นเด็กน้อยเห็นนั่งสามล้อตุ๊กๆนี่ ทุกมื้อนี้ผมกลับบ้านผมก็นั่งนะครับ นั่งชมมุมชมวิวไป นี่หมูยอจังหวัดอุบลครับ หมูยอขึ้นชื่อจังหวัดอุบล แวะมาอุดหนุนได้นะครับ สินค้ามากมายครับของจังหวัดอุบลของเรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมมาแวะมาเยี่ยมมาให้กำลังใจนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้โชคดี ขอให้มันหมาน ขอให้มีความสุขตลอดกาลนะครับ จะเข้าสงกรานต์แล้วก็ขอให้อยู่ดีมีแรง มีเงินมีทองให้เหลือใช้ ครอบครัวอยู่ดีมีแรง ให้ร่ำให้รวยกันทุกคนเด้อครับพี่น้อง เนี่ยครับ คลิปนี้ก็จะฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ อ่าครับ ที่ย่างมาเรื่อยๆเนาะ ย่างมาเบิ่งตลาดเพิ่นวาง นี่วางขายตามแผงด้านล่างข้างนอกนะครับ ก็ยังมีสินค้างามหลายพี่น้อง นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณหลายๆอีหลี บรรยากาศตลาดทางบ้านครับพี่น้อง นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ